อยู่ดี แอสเซท รับฝากขายบ้านมือสองและที่ดิน บ้านสวยที่ดินดีที่อยู่ดี แอสเซท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่ดี แอสเซท ช่องที่จะมาแนะนำบ้านสวยๆที่ดินดีๆให้ได้ชมกัน มาในวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีกัน โดยเราจะพามาชมบ้านนะครับ ทาวน์โฮม 3 ชั้นในโครงการ Town Avenue Merge รัตนาธิเบศร์นะครับ ทาวน์โฮมทำเลดีบนถนนเส้นรัตนาธิเบศร์นะครับ โดยตำแหน่งของตัวโครงการนะครับ จะอยู่ในซอยวัดมะเดื่อนะครับ เข้าไปจากถนนเส้นรัตนาธิเบศร์เนี่ยเพียง 450 เมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับ ไม่ต้องเผชิญกับรถติดในซอยนะครับ สามารถเดินทางออกทางถนนเส้นรัตนาธิเบศร์ก็ได้นะครับ หรือออกทางถนนเส้นกาญจนาภิเษกก็ได้ อีกทั้งยังใกล้นะครับกับแหล่งความเจริญมากมายเลย อย่างเช่นเซ็นทรัลเวสเกต โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ มอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ กาญจนบุรี สถานีรถไฟฟ้าสถานีสามแยกบางใหญ่ และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับ อีกทำเลหนึ่งเลย ต่อมานะครับในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านจะเป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยขนาด 170 ตารางเมตรนะครับ ขนาดพื้นที่ 20 ตารางวา มีฟังก์ชัน 3 นอน 3 น้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว แล้วก็สามารถจอดรถได้ภายในตัวบ้านนะครับ 2 คัน และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ แต่งบ้านสวยมากๆนะครับ ใครที่ได้บ้านหลังนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เรามาเริ่มกันที่บริเวณด้านหน้าบ้านก่อนนะครับ หน้าบ้านหลังนี้นะครับ จะไม่ตรงกับบ้านใครเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราอยู่นะครับ เราก็จะรู้สึกว่าไม่แออัดนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถหน้าบ้านด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ เราก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นนะครับ ที่ตกแต่งไว้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันเนี่ยต่อเนื่องกับโซนทานข้าวนะครับ ด้านใน ซึ่งตกแต่งไว้สวยงามเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ถัดมานะครับ ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ซึ่งกันไว้เป็นกระจกแยกโซนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับในโซนหลังบ้านนะครับ ก็จะมีการต่อเติมหลังคาหลังบ้านไว้นะครับ ทำไว้เป็นโซนซักล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวห้องน้ำด้านล่างนะครับ ซึ่งมีมาให้1ห้อง ต่อมานะครับในส่วนของตัวชั้น2นะครับ ชั้น2เนี่ยจะมีห้องนอนอยู่1ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อเนกประสงค์ส่วนกลางนะครับ เอาไว้ให้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนตัวห้องนอนกันก่อน ห้องนอนนี้นะครับจะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในห้องนี้เองนะครับ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวไว้ในห้องด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับห้องนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ ที่เราสามารถใช้เป็นโซนนั่งเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าโซนทำงานนะครับ หรือเอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวตรงโซนนี้ได้นะครับ โดยโซนนี้เองนะครับก็จะมีระเบียงด้านหน้าบ้านไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถออกไปรับลมได้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวชั้นที่3นะครับ ก็จะมีห้องนอนมาให้อีก2ห้องนอนนะครับ ที่มีขนาดลดหลั่นลงมานะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับไว้ให้1ห้องนะครับ ซึ่งใช้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ซึ่งห้องนอนทั้ง2ห้องนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้เป็นห้องนอนหรือห้องพระหรือห้องทำงานก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับ ในโครงการ Town Avenue Merge รัตนาธิเบศร์หลังนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนตัวราคาของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะขายอยู่ที่ 4,290,000 บาทนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งไว้สวยงามเรียบร้อยแล้ว ในทำเลต้นซอยนะครับ จากถนนรัตนาธิเบศร์เนี่ย ไม่ต้องไปทนแออัดนะครับ รถติดในซอยลึกๆนะครับ ให้ปวดหัว บอกเลยว่าหลังนี้นะครับ คุ้มมากๆ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรืออยากจะนัดดูบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็รอบหน้านะครับ เราจะพาไปชมบ้านดีๆ ที่ดินสวยๆที่ไหนนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ